รู้สึกแปลกในใจ แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ถ้าคุณรู้สึกแปลก ไม่เหมือนเดิม รู้สึกหนักใจ แต่ไม่รู้จะเริ่มจัดการจากตรงไหน คุณจะทำยังไง หลายคนเคยรู้สึกแบบนี้ เหมือนเดินผ่านความกลัวในหัว แต่ก้าวออกมาไม่ได้ วันนี้ผมอยากพาคุณไปรู้จักกับหนังสือเล่มหนึ่ง วิชาโรคใจ 101 Where to Start เขียนโดย Mental Health America เรื่องเล่าสั้นๆจากคนหนึ่งในใจ ลองจินตนาการนะครับ คุณรู้สึกว่าหน้าตาคุณยังเหมือนเดิม แต่ภายในกลับไม่ค่อยใช่เหมือนทุกวัน หัวใจมันหนัก ไม่อยากลุกจากเตียง ตากลัวตื่นขึ้นมาเจอวันใหม่แบบซ้ำซาก แล้วคืนหนึ่ง คุณหยิบหนังสือวิชาโรคใจ 101 ขึ้นมา เล่าในส่วนแรกถึงความรู้สึกที่ไม่รู้จะเริ่มแก้ยังไง โดยใช้คำถามสั้นๆชวนคิด เช่น ช่วงนี้คุณนอนไม่หลับหรือเปล่า คุณรู้สึกตัวสั่น เหมือนมีคนพยายามให้คุณยิ้ม ทุกคำถามเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนว่า ไม่ใช่แค่คุณที่รู้สึกแปลก แต่เราอาจกำลังเจอบางอย่างจริงๆ นี่ไม่ใช่การตัดสิน แต่เป็นการเปิดใจแนะนำให้อยู่ตรงนี้กับสิ่งที่คุณรู้สึก 3 เครื่องมือช่วยเริ่มดูแลใจได้จริง หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนแค่แนวคิด แต่ให้เครื่องมือจริงที่คุณสามารถใช้ได้ทันที 1. รู้จักอาการใจเราแบบง่ายๆ ไม่ได้ใช้ศัพท์ทางการแพทย์ให้ซับซ้อน แต่ถามว่าคุณนอนน้อยกว่าปกติไหม คุณกินอาหารน้อยลงหรือเบื่ออาหาร หรือคุณรู้สึกหงุดหงิดง่าย ถ้ามี 2 ใน 3 ข้อ คุณอาจกำลังอยู่ในสถานะที่ต้องใส่ใจตัวเองมากขึ้น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี 2. สนทนาเป็นขั้นตอน ไม่ใช่แค่พูดระบาย หนังสือแนะนำขั้นตอนการเปิดใจอย่างเป็นขั้นตอน เริ่มจากเลือกคนที่คุณไว้ใจ คนที่รับฟังโดยไม่ตัดสิน เริ่มประโยคนุ่มๆ เช่น ช่วงนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยจัง ใช้คำถามเชิญชวนให้พูด ไม่กดดัน เช่น เธอเคยเป็นแบบนี้ไหม รู้ขอบเขตของตัวเอง แค่อยากให้เขาฟัง ไม่ได้ต้องการคำแนะนำ นี่ช่วยให้บทสนทนาไม่กลายเป็นภาระทั้งสองฝ่าย 3. เวิร์กชีตเบื้องต้นสำหรับพาใจตัวเองไปเดินเล่น ในหนังสือมีแบบฝึกหัดสั้นๆ เช่น จดอารมณ์ 5 นาทีว่าคุณรู้สึกอย่างไรบ้าง จดคำพูดในหัว เช่น ฉันไม่เก่งพอ แล้วลองเขียนตอบกลับว่า ก็เป็นมนุษย์ ใครก็ล้มได้ ลองทำกิจกรรมเล็กๆ เช่น เดินในสวนเฉยๆ 10 นาที โดยตั้งใจฟังเสียงรอบตัว เครื่องมือเหล่านี้ไม่ได้ใช้เวลามาก แต่ช่วยหยุดและให้คุณได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เรื่องเล่าสั้นๆ แต่ทิ้งเส้นทางไว้ให้เราเดิน ผมนึกถึงคนหนึ่งที่ชีวิตดูดี มีงานที่มั่นคง มีเพื่อน มีชีวิตสังคมเต็ม แต่ในใจกลับรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่ค่อยใช่ คืนหนึ่งเขาเปิดเล่มนี้มาอ่าน แล้วพบว่าทุกวลีพูดคล้ายมาจากในหัวของเขาเอง ประโยคแรกที่เขาตอบในแบบประเมินคือ ฉันไม่แน่ใจว่าชีวิตยังขยับไปข้างหน้าจริงไหม เขาจึงเลือกลองเครื่องมือในหนังสือ ตอบคำถาม 5 ข้อแรกของแบบประเมิน แล้วรู้ว่าอาจต้องหยุดพักจริงจัง สั่งจดอารมณ์ทุกเย็นเป็นเวลา 7 วัน ส่งข้อความหาเพื่อนสนิทว่า วันนี้ฉันรู้สึกเหงา ช่วยคุยหน่อยได้ไหม ผ่านไป1สัปดาห์ เขาเริ่มเห็นว่าฉันไม่ได้โดดเดี่ยว และฉันสามารถเริ่มดูแลใจได้ด้วยตัวเอง นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนชีวิตทันที แต่เป็นเส้นทางที่เขาสามารถเดินต่อได้ เส้นทางที่มีเครื่องทุ่นแรงคือคำถาม บทสนทนา และกิจกรรมเล็กๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าหน้าเหมือนเดิม แต่ใจรู้สึกผิดปกติ หรือกลัวจะบ้า แต่ไม่รู้จะบอกใคร หนังสือเล่มนี้ช่วยคุณเข้าใจว่าอาการนั้นอาจไม่ธรรมดา รู้จักพูดคุยกับใครสักคนอย่างไม่อึดอัด และเริ่มฝึกดูแลตัวเองด้วยเครื่องมือเบื้องต้น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าฉันไม่รู้จะเริ่มจากไหน ลองเปิดเล่มนี้สักหน้า แล้วถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไรจากใจตัวเอง แล้วลองเลือกเครื่องมือสักข้อ ชีวิตอาจไม่ได้เปลี่ยนแปลงทันที แต่คุณจะรู้ว่าคุณกำลังเริ่มก้าวแล้ว